สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็มากับเกม PUBG Mobile นั่นเองนะคะ เอ๊ะวันนี้มาแปลกใช่ไหม ไม่มี Minecraft วันนี้เรามาเล่น PUBG บ้างนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ Minecraft Roleplay อาจจะหายไปช่วงนึงนะคะ ก็รอดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้บอกเลยว่าดูเดือดเลือดพล่าน วันนี้เราก็ไม่ให้ช่องเหงาจนเกินไปไม่ เอ้าเพื่อไม่ให้ช่องเราเหงาและเวิ้งว้างจนเกินไปนะคะ เราก็มาหาเกมอะไรเล่นคั่นเวลารอ Minecraft Roleplay ดีกว่านะคะ อ่ะ งั้นเรามาเล่น PUBG กันเลย บีมเคยเล่นอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย แล้วครั้งนี้ก็กลับมาเล่นแล้ว ได้ชุดกลับมาเล่นด้วยดี กลับมาเล่นแล้วก็จะได้ชุดนี้นะคะ เอ้ย อันนี้เราเจอกับบอทหรือคนจริงอะ ลงไหนดี คนเยอะแน่เลย เราจะตุยไหม อะไรอะ โพชินกิหรือเปล่า อ่านว่าโพชินกิหรือเปล่า เราลงเมืองนี้เลย คนเยอะไหมไม่รู้ มาส่องดูได้ไหม <laughs> ไม่เห็นใครเลย หรือเขาถึงพื้นกันแล้ว ไปเลย บ้านเยอะมาก ของต้องฟูแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย หิน ตุบ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้เก็บไว้ก่อน <laughs> ไม่ได้เล่นนานอ่ะ เคยเล่นแค่เมื่อก่อนไม่กี่ตาแล้วก็ลบทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเล่นยาก อะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อน อะไรไม่รู้ เก็บไปหมดเลย วิ เสียงคน <laughs> ยิงก็ไม่โดน อู้ของเต็มเลย อีชุดเท่อะอยากได้ชุดนี้ เฮ้ย ชุดเท่มาก ไปบ้านหลังใหญ่เลย บ้านหลังใหญ่น่าจะของเยอะนะ เอามือโดน จอมันหมุนไวมากอะ นี่มีแม็ก reload เร็วด้วยอะ เก็บไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าต้องใช้ตอนไหน เอ้ยอันนี้ก็แม็ก reload เร็วนะ อ๋อของปืนพก คนอยู่ทางนู้น ไปเลย วาย โอ้ย คนเยอะจัง เอ้ย ทำไมอันนี้ใส่ได้สองนัด เสียงคน เสียงคน อ้าว เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงคนอยู่เลย เฮ้ย <laughs> ระแวง อุ้ย อันนี้ใส่ได้หลายกระสุนมาก 5 กระสุน เฮ้ย ได้ยินเสียงคนอ่ะ อ๋อ ดูในแผนที่ได้ ว่าคนอยู่ตรงไหน อยู่บ้านข้างหน้าเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว ว้าย ว้าย กระสุนหมด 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 เฮ้ย เมื่อกี้ชักกระสุน ล้น ชักกระสุน ล้นจัด ฉันยังไม่ตาย ฉันยังหายใจ อ้าว มันไม่ได้ใช้กระสุนนี้เหรอ ปืนนี้ใช้กระสุนอะไรอ่ะ
I got supplies.
<laughs> มันใช้กระสุนไหนบ้างอ่ะ กดดู อ๋อ อุ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ออกทางนี้ได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดือดเดือด กดปุ่มกระโดดไม่ติด โอ้โอ้โอ้อยู่ตรงไหนอะ ไว้ เก็บเลย กินอันเนี้ย ระแวงคนมากเลย อีเรากดย่อแล้วเอียงข้างยังไงอะ เราเห็นคนอื่นกดย่อแล้วเขาชะเง้อข้างได้อะเราไม่เห็นทำได้มั่งเลย เข้าวงดีกว่า มีรถให้ขับไหม อุ๊ย ผิดผิด อ๋อกดไม่ อดีตเด็ก FF ก็จะงงๆหน่อย Free Fire ก็ไม่ได้เล่นเกือบปีแล้วอะ ไม่มีเพื่อนเล่น เราเปลี่ยนย้ายค่ายครับ เป็นเด็ก PUBG เฮ้ยเราฆ่าไป4คนแล้ว เหลือคนอีกโอ้โห ทำไมคนเหลือเยอะจังเลย เหลือต้อง67เราจะเป็นผู้อยู่รอด เราแบบเด็ดผลไม้ตรงนี้กินได้ไหม <laughs> มันดูสมจริงมากเลยนะ นี่ขนาดยังโหลดทรัพยากรไม่ครบนะถ้าโหลดครบนี่โทรศัพท์ไม่ระเบิดเลยเหรอ <laughs> ชุดอย่างเท่ อยากลองนั่งแล้วชะเง้ออะทำไงอะ นั่งแล้วชะเง้อไงอะ <laughs> ทำไม่เป็นอะ เดี๋ยวค่อยไปดูเขาสอนใน YouTube ดีกว่า เราเห็นคนหนึ่งอะที่เราสู้ด้วยแล้วนั่งแล้วเขาก็ชะเง้อหันข้างมาดูเราอะแบบแอบส่องอะ <laughs> อยากทำมั่งทำไม่เป็น หรือต้องเล่นในคอมเหรอ เราไม่มีคอมอะ วิอันนี้อะไร ใช้ได้ไหม ยิงระเบิดเลย เราเห็นคนได้ไกลแค่ไหนนะ อุ๊ย รถถัง แต่สภาพไม่น่าขับได้ อุ๊ย ขับไม่ได้ นึกว่าจะขับได้ มีแบบไร้จุดหมายมาก เราเห็นคนได้ไกลแค่ไหน แบบเห็นข้ามภูเขาเลยได้ไหม <laughs> แบบซูมสโคปไปเห็นคน เอ้ย อยู่ภูเขาลูกนู้น เฮ้ย เขาปิดไหม ว้าย คน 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 <laughs> ตกใจ <laughs> อย่าเจอคน เอ้ย อย่าเจอคน พอเจอแล้วตกใจ คืออะไรเขาเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาเป็นบอทหรือเปล่า อันนี้ทำอะไรได้อะ ไม่รู้เก็บไว้ก่อน อยากได้รถอะ อยากขับ อยากขับรถ อยากขับรถ เราเปิดไมค์คุยกับแบบคนในแผนที่แถวนี้ได้ไหมแบบ เฮ้ย เราอย่าเพิ่งยิงเรา เราไม่มีปืน <laughs> อะไรเงี้ย แบบเริ่มเกมมา อย่าเพิ่งยิงกันนะ ไม่มีปืน มันจะเป็นอะไรที่น่ารักนะ เคยเห็นอยู่อะว่าเขาเปิดไมค์ได้ แต่ใช่เกมนี้หรือเปล่า แบบเปิดไมค์คุยกับทีมศัตรู ไม่รู้ใช่เกมนี้เปล่า แต่ภาพมันคล้ายๆกันเลยนะ มาแล้ว เราเข้าวงมาแล้ว บึ้ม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  แผนที่มันกว้างจังเลย <laughs> วิ่งตั้งนานเพิ่ง โอ้ได้นิดเดียวยังไม่ถึงกลางวง ไม่ใช่กลางวงอยู่ตรงทะเลหรอกนะ ไม่ใช่ใช่ไหม อยากได้รถอ่ะ ไม่มีรถเลยเหรอ เจอรถแล้ว คันไหน คำถามคือคันไหนขับได้ <laughs> เฮ้ย ขับไม่ได้สักคันเลยเหรอ เอ้า เอ้า เฮ้ย เครื่องบิน airdrop ใช่ไหม เฮ้ย คน
Get in the car.
มีคนไฟกัน เราล้อหลอย เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ย อุ้ยค่าระยะไกล เฮ้ยเจอรถแล้วเจอรถแล้ว ฮ่าฮ่า ขอบคุณที่เอารถมาให้ นี่รถระเบิดเหรอ ไม่อ่ะ เสียดาย รถระเบิด เนี่ยเรา เอียงได้แล้ว ว้ายว้าย เนี่ยเราเอียงได้แล้วนี่ เมื่อกี้ใครยิงอ่ะ ยิงตรงไหนอ่ะ อุ้ยไม่กล้าไป แต่ก็ต้องไป เราต้องรีบหาที่หลบ ที่ปลอดภัย นี่มีร้านค้าด้วยอ่ะในแผนที่อ่ะ แล้วเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ เขายิงเราเหรอ แต่เลือดเราไม่ลดนะ โดบน้ำเลย ไปเข้าร้านค้า เฮ้ยระเบิดระเบิด กระเป๋าเต็ม หน้าไม้ หน้าไม้โหดไหมอ่ะ เราทิ้ง ยาดีกว่า มีเยอะเกิน เก็บอันนี้กับระเบิด ระเบิดตันแล้วอ่ะ เก็บได้แค่นั้นเหรอ ใช่ไหม แล้วกดเก็บเพิ่มไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย ไหน ร้านค้า อู้ ปืนไหนโหดสุดอ่ะ เราลองเปลี่ยนปืนกัน ปืนที่แพงใช่ไหม เปลี่ยนเลย เราต้องเปลี่ยนกระสุนได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รถเจอรถแล้วเจอรถแล้ว นี่เรามีน้ำมันรถด้วยนะแต่มันใช้เติมตอนไหนนะ มันต้องใช้ตอนไหนเหรอ เฮ้ยคน อุ้ยปืนแบบ สายหนักมาก ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ยิงไม่โดน ปืนสั่นหนักมากเลยอ่ะ เฮ้ยเราขับรถตามเลย ไป เฮ้ยมีเร่งความเร็วด้วย เมื่อกี้เขาวิ่งไปไหนแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนอะ เอ้ยเห็นแล้วเหรอ เฮ้ย กระสุนหมด นี่มีปืนไรเฟิลด้วย ปืนนี้โหดไหมอ่ะ ทดลองเล่นก่อน รถเราอยู่ไหนอ่ะ ว้าย เอ้าชนะแล้ว เฮ้ยชนะแล้ว นี่ตั้งรูปปั้นได้ด้วย
We are number one.
เย้ ชนะแล้ว เฮ้ยเก่งจังเลยชมตัวเอง เย้ ไม่ได้ดูด้วยว่าคนในแมปเหลือเท่าไหร่กำลังไปขึ้นรถขับเข้าวง <laughs> เย้ชนะแล้วนี่หมดแรงด้วย ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจสุดๆ เย้ มาถ้างั้นเราจบคลิปกันตรงนี้เลยดีไหมทุกคน ก็จบคลิปด้วยความภาคภูมิใจนะคะแบบกลับมาเล่น PUBG แล้วก็ฆ่าได้10คนแถมยังได้ที่1สุดยอดไปเลย ก็ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถเข้า Discord มาพูดคุยแล้วก็ชวนกันเล่นเกมได้นะคะ เดี๋ยวบีมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปค่ะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ครั้งหน้า ซึ่งไม่รู้ตอนไหนนะคะ น่าจะเร็วๆนี้ก็เล่นเรื่อยๆนะคะ งงตัวเองแล้วพูดอะไรเนี่ยถ้างั้นคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เย้